วัสดีครับ ผมหมอบรรพตแพทย์แผนไทยนะฮะผมต้องการที่จะขอเป็น บำเหน็จนะครับก้อนสุดท้ายนะครับที่จะมาต่อยอดนะครับที่จะได้เอามาพัฒนา ที่ด้านแพทย์แผนไทยให้เติบโตขึ้นครับเพราะว่าเอาเงินผมไปกักว่า
มีเงินอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
92,000 ครับ
ยังไม่รวมดอกใช่ไหม
ใช่ครับ
คาดหวังไหมฮะกับนายกคนใหม่
คาดหวังก็ขอให้นายกคนใหม่นะครับรีบสั่งการให้เร็วที่สุดครับที่จะได้มาเอาเงินนี้มาต่อเติมแล้วก็มารักษาคนไข้ด้วยครับ
ระหว่างนายกที่คนเดิมที่บอกจะคืนเงินเรา 30% นี่เชื่อมั่นเขาไหมฮะ
ไม่เชื่อถือเลยครับ
และอยากให้ใครเข้ามาหรือว่าคนนายกคนใหม่ถ้าไม่ใช่คนที่เขาพูดถึงเรื่องประกันสังคมแล้วคิดว่านายกคนใหม่ที่ไม่ได้พูดถึงประกันสังคมเขาจะทำเรื่องนี้ให้ไหมฮะ
คิดครับ
ใครครับ
นาย ที่พรรคก้าวไกลครับหัวหน้าพรรคก้าวไกล
คือคาดหวังกับคุณพิธาไว้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าคุณพิธาไม่ทำให้จะรู้สึกไงฮะ
ก็ขับไล่ครับ
<laughs> โอเคมีอะไรฝากถึงคุณพิธาอีกไหมฮะ
ไม่ขอฝากไปถึงคุณพิธานะครับเรื่องที่ประกันสังคมรีบเอา อนุมัติให้เร็วที่สุดครับ
แล้วถ้าคุณพิธาไม่ได้คุณอุ๊งอิ๊งหรือว่าคุณเศรษฐาคิดว่าจะฝากยังไงถึงพรรคเพื่อไทยไหมฮะ
ที่ ก็ ขอให้พรรคเพื่อไทยก็ขอให้ช่วยให้เหมือนเร็วๆครับถ้าคุณไม่ช่วยทำผมก็จะเอาม็อบไปไล่คุณครับ
แล้วถ้าพรรคลุงตู่กลับมาได้
ก็ก่อนถ้าพรรคลุงตู่ ไม่ทำให้ก็จะเอาม็อบไปไล่เหมือนกันครับ
แต่คิดว่าเขาจะได้กลับมาทำไหมฮะ
ไม่ครับผมมองดูไม่ครับ
โอเคมีอะไรฝากถึงนักการเมืองพรรคอื่นๆอีกไหมฮะ
ก็ขอให้เรื่องประกันสังคมนะครับให้เร็วที่สุดเรื่องที่พื้นที่มาตรา 35 วงเล็บ 2 ให้สัมปทานผู้พิการค้าขาย
35 วงเล็บ2คืออะไรครับ
ให้สัมปทานผู้พิการค้าขายครับ
เป็นพระราชบัญญัติ
ครับอยู่พระราชบัญญัติการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับ
อื่นใช่ไหม อ๋อครับโอเค ได้ครับขอบคุณสำหรับการให้สัมภาษณ์นะครับ
สวัสดีครับ